โดน ของเยอะมาก ได้แตงโมก่อนนะทุกคนโอ้โหไปเดินถ่าย เดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อนนะ โอ้ยน่ากินสวัสดีค่ะ อันนี้งานอะไรคะ อันนี้มีงานแฟร์สินค้าแบรนด์ดังนะคะ ที่เทศบาลหนองปรือเนาะ
ครับ
ถึงวันไหนคะ
ถึงวันที่ 6 ครับ
ถึงวันที่ 6 โอเค เดี๋ยวบอกเพื่อนๆมา <laughs> เดี๋ยวเดินกลับมาซื้อนะคะ อย่าถ่ายนะคะ เดี๋ยวกลับมาซื้อ ยู สายไหมนะกินมากเลย จากวังน้ำเขียวแล้วคะ โอ้ กี่โมงคะ
ขายถึง4
โอ้โอเค เดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อน <laughs> เดี๋ยวแวะมาโอ้ยเดียว100เดียวโอ้ อ๋อ โอ้งาน ไส้กรอก100 ล้าน
ครับผมไส้กรอก100 ล้านครับ
โอ้อันใหญ่น่ากินมากเลยค่ะ
รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับ
อันใหญ่มากเลยค่ะ อันเท่าไหร่นะคะ
29 บาทครับผม
โอเค อัน โอ้ big one โอ้
ด้านนี้ค่ะ
โอ้
นี่ไงนี่มาดูของเราได้
น่า
กระท้อนยำกะปิสามซ่อนด้านนี้เลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ากระท้อนยำกะปิสามซ่อน
โอ้มาจากที่ไหนคะ
มาจากอโยธยาศรีรามเทพนครค่ะ
โอ้ใครไม่ได้กินนี่พลาดเลยเนาะน่ากินมาก
ตั้งใจมาให้คนหนองปลือกินของอร่อยโดยแท้เลยค่ะ
โอเคค่ะ น่ากินมาก ว้าว เดี๋ยวเดินกลับมานะคะ สวัสดีค่ะ มีคลุกนะคะเนาะเจ้านี้ โอเคเดี๋ยวเดินกลับมานะ
ไข่นกกระทาทอดนี้นะครับ
หอย
ขนมไทยโบราณเป็นทางทองน้ำมะพร้าวตาลงาน้ำมะพร้าวปั่นนมสด
ข้าวเกรียบ
ไปเป็นจานน้ำเขียวน้ำแดงน้ำมะพร้าวตาลงาน้ำมะพร้าวปั่นนมสดปกติสไปเป็นจานน้ำเขียวน้ำแดงน้ำดื่ม ขนมไทยโบราณโป๊งเหน่งถังทองน้ำมะพร้าวตาลงาน้ำ
ขออนุญาตถ่ายนิดนึง นะคะ น่ากินมากค่ะ กรอบ ว้าว กรอบเยอรมนี โอ้ น่ากินมากค่ะ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวเดินกลับมาถึง 4 ทุ่มนะทุกคน โอ้ น่ากินมาก เท่าไหร่คะ
40 บาท
โอ้ ถ่ายได้อยู่ ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะคะ อันนี้จากพัทลุงใช่ไหมคะ เขาเรียกเป็นหวายหรือเป็นอะไรคะ กระฉูด โอ้ เป็นกระฉูด โอเค
ไปได้หนูครับ ตุ๊กตุ๊กแก เดินเข้าไปถ่ายได้เลยครับ
ค่ะ มาไกลมากเลยจากพัทลุงนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ อันนี้ใบใหญ่ ตะกร้าผ้า เดี๋ยวมาดูอีกนะคะ อีกหลายวันอยู่เนาะ อันนี้จากสีไทยซุปเปอร์แวร์ โอเค